หนังสือที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนนะครับ ก็เคยครับผม ก็เป็นหนังสือแปลนะครับ ชื่อว่า The Magic of Thinking Big นะครับ ก็ชื่อไทยว่าคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก ต้นฉบับเนี่ยแต่งโดยอาจารย์เดวิดชวอตนะครับ ถ้าออกเสียงไม่ผิด แล้วก็มาแปลเป็นไทยโดยดร.นิเวศครับผม ก็รู้จักหนังสือนี้ครั้งแรกนะครับ ช่วงอยู่ประมาณม.2 ครับผม ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งในโรงเรียนเนี่ยเอาหนังสือเล่มนี้มาให้พี่ชายผมอ่าน ซึ่งผมก็เกิดความสงสัยด้วยความเป็นเด็กครับว่า มันหนังสือเกี่ยวกับอะไรทำไมอาจารย์ถึงเอามาให้อ่านอะไรเงี้ยครับ ผมก็แอบอ่านของพี่ดูบ้าง แต่ก็ไม่ได้อ่านจริงจังอะไรมากมาย มาอ่านจริงๆจังๆก็ช่วงตอนม.3 ขึ้นม.4 ครับ ช่วงปิดเทอมช่วงนั้น ผมก็นั่งอ่านไปวันละบทวันละบทไปเรื่อยๆครับ แล้วก็อ่านจนจบไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าตัวเองจะอ่านหนังสือจบนะครับ เพราะว่าปกติอ่านหนังสือไม่ค่อยจบเท่าไหร่ เนื้อหาของหนังสือนะครับ หนังสือก็ออกเป็นแนวจิตวิทยาครับผม ก็มันจะประมาณแบบว่า ทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ครอบครัว การทำงาน การเรียนต่างๆครับผม ด้วยหนังสือเล่มนี้มันเหมือนมีพลังอยู่ในหนังสือ เวลาหยิบมาอ่านครั้งไหนเนี่ย มันก็จะแบบสร้างพลังให้เรากล้าที่จะคิดใหม่เรื่อยๆ คิดต่อไปเรื่อยๆนะครับ หนังสือเล่มนี้มันคอยเติมพลังให้เวลาที่เราล้มเหลวอะครับ คือถ้าไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ผมก็อาจจะไม่เป็นคนแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าช่วงชีวิตม.ต้นกับม.ปลายผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นคนละคนกันเลย ถ้าเพื่อนคนไหนมีเวลาว่างผมแนะนำให้อ่านนะครับ ผมว่ามันเป็นหนังสือที่ดีเล่มหนึ่งเลยทีเดียว The Magic of Thinking Big นะครับ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับสำนักพิมพ์อะไรนะครับ หนังสือที่มีคุณภาพจริงๆครับ บ้าวะ